ตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินะ เวลาเราเหลือน้อยลงทุกทีแล้ว วงการ ศาสนาเราก็เสื่อมไปเยอะแล้ว มันไม่ร่มเย็น เมื่อเช้ายังคุยกับ พวกป้าๆที่เขา ไปวัดกับหลวงพ่อสมัยก่อนนะ เข้าไปวัดครูบาอาจารย์มันร่มเย็น สงบ เข้าไปเลยมีความสุข วัดเดี๋ยวนี้เข้าไปมันส่วนใหญ่ก็ร้อนนะ พอคุยกับพวกคนแก่ด้วยกันนะเลยรู้สึกพวกเราอายุยืนเกินไป อยู่มาตั้งแต่ยุคที่ มันน่าอยู่นะ ใช่มันถึงยุคน่าเกลียด ที่จริงตามวัดนะคน ที่เข้าวัดก็คนมีกิเลสเหมือนกันนะ กี่ยุคกี่สมัยก็เหมือนเหมือนกัน พระไม่ดีอะไรก็มีมาตลอด ตอนหลวงพ่อเด็กๆนะ บ้านอยู่ ถนนบริพัตร ใกล้ๆวรจักร เช้าๆนะพระมาบิณฑบาตเยอะเลย หลวงพ่อมีหน้าที่ยกโต๊ะมาตั้งหน้าบ้าน ผู้ใหญ่เขามาใส่บาตรเขาก็มาดูพวกพระเดินไปเดินมา ที่นั่นมีพระหลายวัด บิณฑบาตซ้ำที่กัน เคยได้ยินว่า พระคนละวัดนะเดินสวนกันเนี่ยเอาฝาบาตรตีหัวอีกฝั่งหนึ่ง โทษฐาน บิณฑบาตล้ำเขตสัมปทาน ประหลาดประหลาดนี้มันก็มีนะ เพียงแต่เมื่อก่อนมันไม่มีข่าว กิเลสคนนะกี่ยุคกี่สมัยมันก็เอโลภโกรธหลงเหมือนเหมือนกันแหละ เพียงแต่ยุคนี้มันมีข่าวเยอะมีอะไรนิดหนึ่งก็เกิดข่าว เราเลยได้ยินข่าวอัปมงคลนะทั้งวันเลย ข่าวดีๆไม่ค่อยได้ยินนะ พอเราเสพข่าวไม่ดีนะใจเราก็เศร้าหมอง ทางที่ดีที่สุดนะรีบภาวนาก็ หลายคนตั้งอกตั้งใจภาวนา จิตก็ก้าวหน้าพัฒนาไป ได้ริมรสชาติของความสุขความสงบที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม รสชาติของความสุขความสงบนะโอ้มันยอดเยี่ยมนะ